การเจาะหู เสน่ห์หรือเสี่ยง ก่อนตัดสินใจเจาะหูคุณควรรู้สิ่งนี้เพื่อความปลอดภัยของตัวเอง การเจาะหูเป็นวิธีหนึ่งที่ช่วยให้คุณแสดงออกถึงสไตล์และบุคลิกภาพของตัวเอง แต่คุณรู้หรือไม่ว่าการเจาะหูนั้นเปรียบเสมือนการสร้าง บาดแผล เล็กๆบนร่างกายของคุณ ซึ่งอาจนำมาซ้อนไปกับความเสี่ยงและปัญหาสุขภาพที่คุณอาจไม่คาดคิดได้ และนี่คือสิ่งที่ส่วนใหญ่ของคนมักพลาดไป แต่ที่น่าสนใจคือมีกลุ่มบุคคลบางกลุ่มที่ควรระวังการเจาะหูมากกว่าคนอื่นๆ และนี่คือสิ่งที่คุณควรทราบก่อนตัดสินใจ ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื้อรัง หากคุณมีโรคเบาหวานโรคหัวใจโรคผิวหนังอักเสบเรื้อรัง หรือภาวะภูมิคุ้มกันบกพร่องเช่นผู้ติดเชื้อ เอช ไอ วี การเจาะหูอาจทำให้แผลหายช้าลงและเสี่ยงต่อการติดเชื้อที่น่ากังวล คือการติดเชื้อเหล่านี้อาจลุกลามได้ง่ายและส่งผลต่อสุขภาพของคุณมากกว่าที่คุณคิด ผู้ที่มีประวัติการเกิด คีลอยด์ คีลอยด์เป็นการที่ร่างกายสร้างเนื้อเยื่อแผลเป็นที่นูนหนาและขยายใหญ่เกินขอบเขตของบาดแผลเดิมแม้จะไม่เป็นอันตรายถึงชีวิต แต่มันอาจสร้างปัญหาด้านความสวยงามและอาจทำให้รูเจาะปิดได้หากคุณเคยมีประวัติการเกิดคีลอยด์ควรพิจารณาอย่างรอบคอบก่อนตัดสินใจเจาะหู ผู้ที่กำลังรับประทานยาบางชนิด ยาบางชนิดเช่นยาป้องกันการแข็งตัวของเลือดหรือยาสเตียรอยด์อาจส่งผลต่อการแข็งตัวของเลือดและการฟื้นตัวของแผลทำให้เสี่ยงต่อการเลือดไหลไม่หยุดหรือการติดเชื้อที่รุนแรงกว่าปกติคุณควรปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจเจาะหู ผู้ที่กำลังตั้งครรภ์แม้จะไม่มีข้อห้ามทางการแพทย์ที่ชัดเจน แต่แพทย์มักแนะนำให้หลีกเลี่ยงการเจาะร่างกายในช่วงตั้งครรภ์เพราะมีความเสี่ยงและข้อกังวลบางประการที่ควรคำนึงถึงเพื่อความปลอดภัยของทั้งแม่และทารก คำถามที่น่าสนใจคือคุณคิดว่าการเจาะหูคุ้มค่ากับความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นหรือไม่ หากคุณอยู่ในกลุ่มเสี่ยงเหล่านี้ควรปรึกษาแพทย์ก่อนตัดสินใจเพื่อความปลอดภัยและสุขภาพที่ดีของคุณเอง นอกจากนี้การเลือกสถานที่เจาะที่ได้มาตรฐานและสะอาดพร้อมกับการดูแลรักษาความสะอาดแผลอย่างสม่ำเสมอก็เป็นสิ่งสำคัญที่คุณไม่ควรละเลย